สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ป๊าม้าจะพาโอเค ไปจับหนอน
ที่
นอนอะไรอ่ะ
บ้านยาย
เป็นด้วงมะพร้าวเดี๋ยวป้าจะพาโอเคไปดูด้วงมะพร้าวนะลูก
อีตัวกลมๆอ้วนๆนั่นเหรอ
ใช่
กลมๆอ้วน
มันมีโปรตีนสูงมากเลยนะ โอเค
กลมๆอ้วนๆเหมือนแม่แหละ
บางคนก็จะ ว่าน่ารักบางคนก็จะรังเกียจมัน แต่วันนี้เราจะไปศึกษาพาโอเคไปศึกษาดูวิธีการเลี้ยงนะครับ
ตัวไหนอันเล็ก
ว่าเขาเลี้ยงกันยังไง
เราถึงที่หมายกันแล้วนะคะฟาร์มด้วงมะพร้าว
เมื่อกี้โอเคเจอกอไอไก่ด้วย
เดี๋ยวเราจะลงไปดูตัวมันว่ามันเป็นดุกดิกดุกดิกยังไง
ไก่
โอเค
ไก่
ไปกันเลยค่ะ
โอเคเห็นไหม
ว้ายน่ารักมาก
นั่นตัวอะไร
อันนี้คือจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เหรอครับ
จ้าอันนี้กำลังจะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
อ๋อถ้ามันตัวสีอย่างนี้
นั่นตัวอะไร ไม่กล้าจับ
อ๋อ ทำทันไหมแม่
ไม่ทำ สามฟาร์มนะ
แม่มี 3ฟาร์ม
สามฟาร์มไม่ทำไม่ทัน
ป้าจับ
ทำหมายถึงว่าเราเก็บเกี่ยวไม่ทันอย่างนี้เหรอ
ป้าจับเลย
ไม่ทันไม่ทันแล้วยังไม่ได้ออกนอกถึงในประเทศไทย
อันนี้
โอเคกล้าจับได้ไงลูก
ทำไมหนูไม่กลัวเลยเหรอลูกฮะ
ไม่กลัวโอเคไม่
โอเคกล้าจับ
เก่งจัง
กลัว
ได้ไง
เลย
นี่แหละเขาจะเป็นเถ้าแก่ด้วง ไม่ใช่เถ้าแก่น้อยนะเถ้าแก่ด้วง
เด็กๆต้องกลัวนะไม่กลัว
ไม่กลัวเขียดตะปาดก็ไม่
โอเคเบาๆเดี๋ยวมันตาย
ใจใจ
กลัว
ทำไมหนูไม่กลัวลูกดีจังเลยคนมานี่วิ่งหนีแล้วเนี่ยกลัว
ใจ ใจใจ
อันนี้อยากจะ
ตัวใหญ่มาก
เขาจะเป็นเถ้าแก่ด้วง
เลี้ยงเยอะไหมคะในใจคิดไว้
ไปเลย
ก็อยากจะเลี้ยงประมาณ
สักกี่กะละมัง
พั นกะละมัง
โอเค โอเคมาดูนี่มาดูตัวมันนี่ ป้าเห็นเขาเลือกพี่เขาเลือกอยู่นู่นน่ะ
เห็นไหม
ไปดูไปดูไปดูดิ
แต่ส่วนมันจะมีความเย็น
นั่นไง เฮ้อ เออโอเค
ไปดูอันที่ล้างท้องนะพี่
เอ้ยตัวนี้สวยโอเคโอเคเข้ามานี่เร็ว
นั้นตัวล้างท้อง
โอเค โอเค ไอตัวนี้คือกินได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ตัวนั้นล้างท้องเตรียมจะไป
โอเคกลัวไหมลูก โอเคจับมาหน่อยสิ
มีเสียงด้วยอ่ะ
จับมาหน่อยเร็วตัวนี้ไม่มีปากไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นจะเป็นแม่มันมีปากอันนี้ไม่มีปากลูก
ไม่ ไม่กลัว
กัดเหมือนกันเหรอครับ
จะหนีบหนีบ
มันหนีบกันมันหนีบกัน
<laughs>
หนีบกันงั้นแหละ
ไหนจับมาดิเทแตะมาดิไอตัวสีขาวมันเป็นตัวอ่อนลูก
อย่า
ใส่ตัวด้วงลงไปให้เขาลงตัว
โอเค
ให้เขาลงตัว
ได้ยินเสียง
ทำไมดิดิลองโกยมาดิโอเคโกย
ค่ะ ใส่ด้วงแล้ว
นี่นะ
ตัวที่หนูบอกตรงนี้ อันนี้ก็เข้าปากเลยค่ะ มีขึ้นมาแล้วก็พอตัวด้วงปิดไปแล้ว
นี่โอเคก็เอาจับแตงโมมันกินแตงโม
ที่ก็คือที่เราเก็บด้วงออกมานั่นแหละที่ว่าโลกหน้า
แตงโม
เรียกเป็นกล่อง
เอาอันนี้แบบสดก็ได้ไหม
ถ้าเป็นสดเลี้ยงได้เลยค่ะถ้า
กินแตงโมกิน
มันไป
เป็นแห้ง
กล้วย
ค่ะ
มันกินอ้อยได้ไหมครับ
ใช่ให้มีความชื้นนะ
อ้อยมันก็กินแต่เป็นตัวพ่อแม่พันธุ์นะตัวนี้มันจะไม่
ได้ค่ะ
น้ำหอมก็ไม่ได้นะคะ
กินอ้อย
อ๋อตัวพวกนี้จะกินของอ่อนใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นพ่อ
ใช่ได้แต่มะพร้าว
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เป็นตัวที่มีปีกอ่ะมันจะกินอ้อย
ถ้าไม่มีเปลือกอย่างนั้นน่ะ เข้าได้ไม่มีเปลือก
ครับ
อ้อยมันก็กิน
เลยค่ะน้ำหอม
มันน่ารักไหม
น่ารักไหมลูก
ไม่
จับไหมนี่
เนี่ยโอเคแบมือสิ
เอาแบมือเร็ว
แบมือออกอย่าห่อมือสิ
แบมือมา อันยาน
<laughs>
มันกิน
ฮะ มันกินแตงโม
นี่คนละใส่กี่ไอ้ นี่แม่กะละมังนี่
ตัวน่ารังเกียจ
ใส่ลงปล่อยแหละ
นี่
อุ๊ยทำไมตัวข้างล่างมันตัวใหญ่จัง
อันนี้ไซส์ลงเข้าฝักค่ะ
จะเอา จะปล่อยลงทำพ่อ
อ๋อ
นี่
แม่พันธุ์
นี่
ปล่อยลงเป็นพ่อแม่พันธุ์เหรอครับเราจะสังเกตยังไงอ่ะมันจะสีเข้มเหรอ
นี่
ไม่ก็เลือกเอาตัวใหญ่เลย
อ๋อตัวใหญ่จะไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่เราไม่ขายใช่ไหม
นี่จิบลี
ใช่
นี่คือตัวที่มันแก่จะมาเป็นแม่พ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะ
ได้วันหนึ่ง
อ๋อ นี่คือกระจาดหนึ่งที่เก็บได้หรือเปล่า
กะมังหนึ่งนี้ผลผลิตประมาณกี่ถึงโลไหมครับเนี่ย
ก็ ประมาณ
อันนี้เราให้
8 ขีด
แตงโมเขากิน
ตอนที่คัดออกมาแล้ว
ด้วยใช่ไหมคะ
แตงโมล้างท้องรวมกันเลย
อุ้ย
แตงโมล้าง
ตัวนี้มัน
แตงโมประมาณ
ท้อง
อ่อน
8
ไหน
ตัวนี้
แตงโมล้างท้องพี่
ลองจับดูดิมันน่า รักอะตัวเนี้ย
นี่แช่น้ำแตงโมไงที่เขาบอก
รักมันเหรอรักมันก็จับมันออกมาดิหัวมันแดงๆนะมันไม่มีมันไม่หัวดำมันไม่กัดเราตัวนี้ฮะ
มันหัวอ่อน
ออกมาดูสิลูก
เปียกก่อนเนาะ
หัวแดงยิ่งกัด
ไม่กัดหรอกมันกัดแต่หัวดำ
หัวแดงมันเพิ่งจะไอ้นั่นใหม่
มันเพิ่งจะออกมาเป็น
มันเป็นลอกคราบใหม่
มันเพิ่งลอกคราบใหม่ลูกเห็นไหมยายบอกว่าเพิ่งลอกคราบใหม่
ถ้าตัวหัวแดงอ่ะมันจะลอกคราบใหม่
ทำไมมันไม่ขึ้นมาเลย
โอเคชอบไหม
อันนี้คือ
ที่อยากให้มันไต่อันนี้อ่ะ
อ๋อแค่ไส้
เอาไปนอนด้วยดิ
อันนี้
เนี่ยเดี๋ยวมันกัดโอเคเป็นอีสุกอีใส
โอเคนอนลงเดี๋ยวป้าเทนี่ใส่ทั้งกะละมังแล้วบนที่นอน
ไม
นี่มันเสืออยู่แล้วบอก
่
หมด
ปวดหัวหายแล้วเหรอ
จับดีๆลูกจับดีๆจับมัน
ปวดหัวหายหรือยัง
ตัวนี้มัน
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นแตงโม
อ๋อก็โอเคก็จับมันใส่อย่างนี้
ก็เอาไปเป็นไส้เตรียม
อันนี้มันขึ้นแล้ว
ช่องปิดเห็นไหมน้ำมันดำดำน้ำไอ้ขี้มันอ่ะ
อันนี้ ยายอ๋อยายกำลังล้างท้องมัน โอเคกลัวไหมลูก
นี่ดู
แต่ปกติแล้วเขาเลี้ยงบริโภคนี่ก็30 35เหรอหรือไง
35 40ก็ได้ ถ้า 40มันจะโต
อ๋อ เต็มที่
มันจะโตเต็มที่มันจะไม่ตัว มันจะไม่มีค่อยมีตัวเล็กอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ไปเลี้ยงต่อ
ถ้าเราไม่เอาเข้าฝักเราทำเป็นไส้กินคะกันไปหมดเลยก็ได้
อันนี้คือไซส์ที่เอาไปทำพ่อแม่พันธุ์
ลวกก่อนแล้วค่อยทอด
จ้า
ลวกตัดปลาตัดปลาแล้วต้องทอด
เออ
ตัดปากใส่ตะแกรง
แล้วทำกิน เดี๋ยวถ้าเอามันเป็นสดๆนี้ไปทอดมันก็แตก
โอ้โห
เออมันจะแตก
อ๋อ แต่ทำอย่างแม่อะคั่วผมว่ามันก็อร่อยดีนะเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันแล้วมันกลัวมันจะหืนกลัวมันจะอะไรเงี้ย หืนไหมแม่
หอม
อ๋อมีแต่หอมแต่
เนี่ยถ้าทอดนี่มันจะ
บ้านใครก็ได้กิน
<laughs> ต้องคลุกเครื่องอะไรไหม
หอม ได้ขายเลยไม่ได้คลุก
โอ้
เวลาเอาเราออกมาแล้วทีนี้เรามาคลุก
รสชาติเมื่อกี้คือแบบ
รสดี
คั่วเพียวๆเลยเหรอแม่ไม่
คั่วเพียวๆเลย
โอ้โห
ต้มก่อนต้มเอาน้ำใส่ต้มก่อนพอน้ำแห้งก็
เราก็ต้องมาขอเข้ากลุ่มด้วยนะเนี่ย
อ่ะตัวนั้นจับไว้ก่อนนะ
เคเจอเพื่อนแล้ว
จับมันมา
เคเจอเพื่อนแล้ว ดุกดิกดุกดิก
ไหน จับดีๆเออ มันชื่ออะไรเนี่ย
มันมีเพื่อนแล้ว
มันชื่ออะไร
อันนี้ดุกอันนี้ดิก
ฮะ
ตัวเล็กตัวเล็กเท่านี้มันจะเป็น
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรเดี๋ยวดิ
นี่ดิกนี่ดุก
<laughs>
นายดิ้นหน่อย
จะมาดูว่าเราก็จะไปเตรียมพื้นที่
ดิ้นหน่อย
ได้
มันไม่ดิ้น
ฮะ
กระบะมาเอา
มันไม่ดิ้นเลย
เตรียมได้
มันแกล้งตาย
แกล้งตายได้ด้วย
ถ้ามาจากร้อยเอ็ดก็จะ
เอาพี่ตัวไหนก็ได้
เอาพี่ตัว
พี่มัน ตัวขาวๆหน่อย
นะ
โอ้โหพี่มัน เออใส่เขามันเออ
นี่แหละ เออไปตัวเดียวแหละ
เออพี่มันเอาน้องมันเอาน้องมันมือนี้มาใส่น้อง
โอ้
เอาน้องตัวเดียวพอ
คนละรุ่นเลย
ทั้งสองตัวเลย
เออมา
<laughs> ไม่กลัวเหรอลูก โอเคไม่กลัวเหรอครับ
เอาพี่มันจะกัดน้อง
ไม่กัดหรอก
พี่มันไม่กัดน้องจริงนะ
ไม่กัดหรอก หักเขี้ยวแล้ว
ดุกดิก
ดุกดิกแล้วพี่มันชื่ออะไรอ่ะ
พี่มันชื่อ
หืม พี่มันชื่ออะไร หืม <laughs>
พี่มันชื่อพิก
พี่ พี่ก็พี่ที่ไปเอาหมูเนี่ยนะ
พี่มันชื่อพิก ดุกกับดิกแล้วก็พิก
ไป
ดุกกับดิกกับพิก
เราได้นะคะ
ได้แล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะไปแปรรูปอาหารกัน
สวัสดีดุกดิกพิก ว้าว
อ้วนดีนะ
ได้น้องกลับบ้านกี่ตัวลูก
3 ตัว
ดูสิไหนป้าดูดิ
น้องกับพี่
โอ้ยเอาขึ้นรถมาด้วยเหรอน่ะ
ขับรถเบาๆหน่อยจับไม่ได้ นี่
ไหน
เขาเล่นกัน
พี่กับน้องเล่นกันเหรอมันชื่ออะไรบ้างเนี่ยลูก
ดุก ดุกมันไอตัวนี้ดิกมันก็จะโดนพี่ทับอยู่
พี่มันชื่ออะไร
พิก พี่มันชื่อพิก ดุก พิกดุกดิก
พริกกับดุกดิก
ใช่
พริกที่แปลว่าหมูอะนะ
ใช่
ไอตัวนี้เหมือนหมูอะลูก ฮะ
ใช่มันอ้วนมากเลย
โอเคเลี้ยงให้มันโตเลยนะให้มันเป็นแมลงเลยนะ
ป๊า
ฮะเราต้องเอาอะไรให้มันกิน
โอเครู้แล้วตัวนั้นอ่ะมันยังไม่ตายแต่มันขาดอาหาร
ฮะ
มันขาดอาหารแต่มันยังไม่ตาย
แล้วปกติมันกินอะไรอะลูก
มัน
มันใช่ไหม ป้าต้องลงไปซื้อมัน เอามันเผาให้มันกินได้ไหมตามข้างทางเนี่ย ฮะ
มันอะไรก็ได้ ต
แน่ใจเหรอ
้องให้มันกินไอตัวนี้ไม่งั้นมันก็จะตายเลย
ฮะ ให้ไอตัวพี่มันกินไอตัวน้องเนี่ยนะ
ไม่ฮะพี่อ่ะไม่ต้องกินแล้วเพราะว่าพี่มันสมบูรณ์แล้วมันเดินได้แล้วแต่น้องอ่ะมันยังเดินไม่ได้
เดินได้ไงไม่มีขาเลย
ก็กระดึ๊บไปไง
<laughs> สุดยอด